สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรเด่นตัวเดียวให้ท่านผู้ชมที่ตามอยู่เพื่อใช้เป็นแนวทางงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ตัวอย่างสูตรนี้ครับในงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ คำนวณเลข 9 ครับออก 629 ครับ ก่อนจะไปคำนวณมาดูสถิติ สูตรนี้กันก่อนนะครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้ได้เลข 9 ครับออก 898 ครับเข้าหลัก 10 ครับงวดที่ 2 ครับ ได้เลข4 4เข้าหลัก 10 ออก 145 ครับ ถัดมาครับ ในงวดที่ 3 นะครับได้เลข 5 ครับ ออก 252 ครับ ถัดมางวดที่ 4 ครับ สูตรได้เลข 9 ครับเข้าหลัก 10 ครับงวดนี้ออก 895 ครับ งวดที่ 5 ครับสูตรได้เลข 0 นะครับ ได้เลข 0 ครับออก 706 งวดที่ 6 สูตรได้เลข 7 ออก 972 งวดที่ 7 ที่ผ่านมาสูตรได้เลข 9 ครับออก 629 ครับ สูตรเดินดี 7 งวดติดเลยนะครับ สำหรับแนวทางสูตรนี้ครับผมจะย้อนไปดู ตั้งแต่สถิติงวดแรกนะครับ วิธีสูตรนี้ครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันใช้หลัก10ล้านครับใช้ตำแหน่งหลัก10ครั้งที่ 3 ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก4คงที่อีกครั้งครับ ท่านผู้ชมมาลองคำนวณสูตรให้ทุกคนครับ5บวก9 14บวกเป็น20 28 3 39ใช้ตัวท้ายครับดิน9นี่คือผลคำนวณได้ในงวดแรกครับ ได้9เข้าหลัก10ครับ ถัดมาครับงวดที่2ครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันใช้ตำแหน่งหลัก10ล้านใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก4คงที่ครั้งครับ นำ3บวก10เป็น7บวก5 12บวก8เป็น20 21 33 4ได้เลข4นะครับนี่คือตัวอย่างงวดที่2ออก145ครับ ถัดมาครับจะเป็นสถิติงวดที่3 วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้ตำแหน่งหลักแสนหลักหมื่นหลักพันใช้หลัก10แรกใช้ตำแหน่งหลัก10ครั้งที่3ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก4คงที่ครั้งครับ นำ4บวก5เป็น9บวก8 17 20 28 3 3 5ได้5ครับ ในงวดที่3สูตรได้เลข5ครับ ออก252ครับ ถัดมาครับสถิติงวดที่4สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันใช้หลัก10แรกใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก4คงที่ครั้งครับท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับนำ4บวก6เป็น10 11 13 16บวก9 25 29ได้9ครับ งวดที่4สูตรได้เลข9ออก895ครับ ต่อมาก็จะเป็นสถิติงวดที่5ครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดใช้ตำแหน่งหลักแสนหลักหมื่นหลักพันใช้หลัก10แรกใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลัก10ครั้งที่4นำบวกด้วยเลขคงที่คือ4ครับ นำ7บวก6ได้เท่า13 16บวก5 21 22 26บวก4ได้เท่า30เอาเฉพาะตัวท้ายนะครับในงวดที่5ครับสูตรได้เลข0นะครับออก706ครับ ถัดมาครับจะเป็นสถิติงวดที่6โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับใช้หลักหมื่นหลักขอไปใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันใช้หลัก10แรกใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก4คงที่ครั้งครับ8บวก3เป็น11 18 19 27บวก33 37งวดนี้สู่คำนวณได้เลข7ในงวดนี้ออก972ครับ งวดถัดมาครับจะเป็นสถิติ ของงวดล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งเราจะนำข้อมูล ในงวดนี้จะเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ เพื่อจะคำนวณหาผลลัพธ์ ของงวดที่ออก629 สูตรใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันใช้หลัก10แรงใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก4คงที่ครับ นำ8บวก7ได้15บวก8 23 29 35 39ครับสูตรนี้ครับงวดล่าสุดผ่านมา คำนวณเลข9นะครับ ออก629ครับ สถิติสูตรนี้ครับใน6งวดนี้นะครับสูตรเข้าหลัก10นะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดมาสู่ ไปหลักหน่วยนะครับได้9นะครับออก629ถือว่าเป็นสูตรที่ยังดีอยู่นะครับ สำหรับในคลิปนี้ที่ผมมาดูเป็นสถิติงวดที่8นะครับ ใครสนใจแนวทางสูตรนี้ มาคำนวณดูครับ สูตรใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันครับใช้ตำหลัก10แรงใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก4คงที่อีกครั้งครับ ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ นำ1บวก7ได้8บวก4 12บวก4 16บวก4เป็น20บวกด้วย4คงได้24ครับใช้ตัวท้ายครับสำหรับงวดนี้ครับ แนวทางสู่ เด่นบนตัวเดียวได้เลข4ครับ ท่านผู้ชมแคปภาพหน้าจอเลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดอย่างไรกับแนวทางสูตรในคลิปนี้คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ